สิ้นสงสัย นะครับ สิ้นสงสัย ก็สิ้นคำพูดนะครับ หมดคำพูด สิ้นสงสัยหมดคำพูด เพราะว่า ถ้าเรายังสงสัยอยู่ ไม่ว่าในเรื่องธรรมทั้งหลายนั่นแหละ สังขารทั้งหลาย มันก็จะถามตอบสนทนาที่เรียกว่าธรรมบ้าง เรียกว่าโลกบ้าง เรียกชีวิตประจำวันบ้าง สารพัดเรื่องนะครับ เพราะว่าจิตที่ส่ง จิตที่ยังปรุงแต่ง ยังมีความสงสัยอยากรู้ อยากลอง อยากเล่น อยากสนุก คึกคะนอง ความไม่รู้ นะครับ ก็ยังสงสัยอยู่ สิ้นสงสัยหมดคำพูดนะครับ ไม่ว่าเรื่องกรรมกิเลส เรื่องวิบาก นะครับ สิ้นสงสัยหมด เมื่อสิ้นสงสัยเรื่องทุกข์ เรื่องสมุทัย เรื่องนิโรธ เรื่องมรรค ก็สิ้นสงสัย ก็หมดคำพูด สิ้นสงสัยเรื่องโลก นะครับ เรื่องโลกธรรม โลกวัชชะต่างๆ สมมุติบัญญัติ สมมุติสัจจะ ปรมัตถสัจจะ ทั้งปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท นะครับ เมื่อ สิ้นสงสัยแล้วก็หมดคำพูด นะครับ หมดคำพูด คำถาม คำตอบ คำสนทนา เพราะว่ารู้แจ้ง รู้จัก รู้จริง รู้จบ รู้หมด รู้ทั่วถึง นะครับ ในธรรมทั้งหลาย สิ้นสงสัยนะครับ หมดคำพูด เพราะว่าคนเราจะสิ้นสงสัยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี้ บางครั้งมันใช้เวลาในการศึกษาประพฤติปฏิบัติ นะครับ ทั้ง ทดลองและก็ ความจริง เมื่อสิ้นสงสัยแล้วก็ หมดห่วงนะครับ หมดห่วง หมดกังวล เพราะว่าธรรมชาติที่ยังมีความสงสัยอยู่นั้น ก็ยังถาม ถามตัวเอง ถามผู้อื่น ถามผู้รู้ ยังคิดนึกตรึกตรอง ยังมีเจตนา มีสัญญา มีภาษา มีมนสิการ นะครับ มันก็ยังมีความตั้งใจ มีความตั้งใจ ฉะนั้นเมื่อหมดความตั้งใจ หมดเจตนา หมดภาษา หมดมนสิการ หมดสัญญา หมดสงความสงสัย นะครับ สังขารไม่ว่าจิตตสังขารก็ระงับ วจีสังขารก็ระงับ กายสังขารก็ระงับ แต่ที่มันยังไม่ระงับ มันยัง อยากรู้ อยากเห็น อยากเข้าใจ อยากสัมผัสสัมพันธ์ อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากครอบครอง อยากยึดถือ นะครับ ทั้งที่เป็นเรื่องโลก เรื่องธรรม เรื่องชีวิตประจำวัน กับเรื่องเฉพาะหน้า สิ้นสงสัยนะครับก็ไม่มีคำถามอะไร นะครับไม่ว่าถามทาง ถามธรรม ถามพรหมจรรย์ นะครับ เมื่อสิ้นสงสัยแล้วก็ หมดนะครับหมดความ อยากรู้ อยากถาม อยากตอบอยากสนทนา เพราะรู้ว่าสิ่งที่คิดพูด ทำหรือว่าถามนั้น ผล ที่จะเกิดขึ้นเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด มันจะเป็นอย่างไร รู้ว่ามันจะพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจยินดียินร้ายเฉยเฉยสุขทุกข์ สงบฟุ้งซ่าน แน่นอนไม่แน่นอน นะครับใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง ซึ่งมันเป็นธรรมที่เราเจอมาตลอดชีวิต นะครับ ฉะนั้นก็เลย สิ้นสงสัย ในความเป็นสุจริตหรือทุจริตของจริงหรือไม่จริง จะพูดจริงหรือไม่จริงคิดจริงหรือไม่จริงทำจริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ ก็สิ้นสงสัย เมื่อสิ้นสงสัยก็ สิ้นคำถามหมดคำถาม หมดคำถามหมด ความทุกข์ความกังวลหมดความเครียด หมดความเก็บกดที่จะอยากพูดอยากถามอยากสนทนา นะครับ พูดมากพูดน้อยคิดมากคิดน้อยทำมากทำน้อยก็แล้วแต่นะครับเพื่อผลประโยชน์เพื่อ การงานการเงิน ความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย นะครับเรื่องทานศีลภาวนายังมรรคผลนิพพานทุกๆเรื่อง นะครับสิ้นสงสัยหมด เมื่อสิ้นสงสัยแล้วก็ไม่กังวล ในธรรมะก็มีไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องธาตุขันธ์อายตนะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็น